สวัสดี
ครับผม
อาจจะงงว่าทำไมผมถึงตีนเปล่านะครับพอดีเมื่อวานนั่นแหละรองเท้าหายไหนไม่รู้ไปถ่ายคลิปแล้วก็ใส่ผ้าใบไงแต่ว่าเอารองเท้าแตะไปด้วยแต่ตอนนี้รองเท้าแตะไปไหนก็ไม่รู้ น่าจะอยู่บ้านดิวฮัลโหล ในรถมึงมีรองเท้ากูวะรองเท้าแตะ
รองเท้าแตะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้
โอเค ไม่ได้เห็นนานแล้วรถอย่างนี้ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยรถของเล่นเยอะๆอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ได้เห็นนานแล้วโอ้โหหมู่บ้านนี้แม่งสุดยอดจริงสุดคลาสสิกนะครับอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่ผมก็ต้องไปทำงานนะครับผมคุณดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะเป็นวันพฤหัสนะครับผมวันที่ผมถ่ายทำนี่คือวันพุธนะครับผมโอ้น่าทำงานจันทร์อังคารพุธอย่างนี้แหละครับผมถ่ายคลิปกันไปแล้วก็เอาไว้ลงศุกร์อาทิตย์ศุกร์อาทิตย์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอนาคตอาจจะเพิ่มวันนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าทำไมถึงลงแค่ศุกร์อาทิตย์เพราะว่าก่อนอันนี้ยังลงเอ่อพุธศุกร์อาทิตย์ได้เลยเป็นสามวันตอนนี้ไทม์ไลน์ของโอน่าจะเป็นอย่างนี้ครับวันอังคารเราจะลงรูปเอารูปทีมในโอน่านี่แหละมาแกล้งกันมายำกันเป็นมีมอะไรอย่างนี้นะครับผมวันพุธจะลงเป็นคลิป short คลิปสั้นนะครับผมเป็นกิจกรรมเป็น แป๊บนึงนะ โอเคเอ่อรองเท้าผมอยู่อยู่รถไอดิว เมื่อคืนวันอังคารนี่จะลงเป็นรูปนะครับผมเป็นรูปเป็นมีมแกล้งคนในโอน่านะครับผมวันพุธจะเป็นลงลงเป็นคลิป short เราจะมีลิงอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าโทนี่สโต๊ดนะครับผมก็จะมาคอยแกล้งแกล้งในทีมโอฮาน่าแหละก็ไม่รู้ว่าในแต่ละคลิปจะเจออะไรบ้างนะครับผมอยู่ที่มันว่าว่ามันจะแกล้งอะไรเรานะครับวันศุกร์ก็ลงคลิปครับผมวันอาทิตย์ก็ลงคลิปปกติห้าโมงนะครับจะเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้งานมันทำได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันก็เลยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นทีมตัดหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังทำงานกันได้แบบเต็มสูบอะคือเท่านี้นะครับผมเออแต่ไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามรอดูกันนะครับผมก็เช่นเดียวกับวันนี้ที่ผมต้องไปถ่ายทำคลิปโอฮาน่าอีกแล้วนะครับผมแต่ก็เหมือนเดิมจะไม่บอกว่าคลิปอะไรละกันโอเคไปพบกันออฟฟิศนะครับเนาะ
สวัสดีจ้า แล้วก็เหมือนเดิมอีกแล้วอีกทีนึงพัสดุมาส่งของใครครับเนี่ย คุณมนัสวีอีกแล้ว แล้วก็ น่าจะเป็นขนมขนมของเฟิร์นเองที่จะต้องแพ็คส่งลูกค้านั่นก็คือขนมคุกกี้นะคะ นี่นะคะ ร้านเฟิร์นก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ขายด้วยอันละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นทุกคน ร้าน เอฟ เอ็น Buy เหมือนกันนะคะ มีสองกลิ่นให้เลือกฮอนบอปักลาฮอนยูบอเด็กชอบปีนกรงอย่าออกมาเล่นเหรอ แม่ต้องทำงานอะเราแป๊บหนึ่งได้ไหมน้องก็ต้องเล่นคนเดียวไปก่อน โอเคปะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะต้องไปกินข้าวก่อน อันดับแรกก็แพ็คสบู่เหมือนเดิมเลยค่ะ มีออเดอร์ทุกวันขอบคุณมากๆ ตอนนี้สบู่จะหมดอีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย
อ้าวครับผมถึงแล้วนะครับออฟฟิศวันนี้สบอนมาเร็วซะด้วยนะครับภารกิจวันนี้ของเราก็นี่นะครับน้องออมเดี๋ยวพี่จะเอานี่ไปให้เพื่อนๆเซ็นนะครับไปเข้าออฟฟิศ สวัสดีครับ เฮ้ยตัดตัดผมใหม่เหรอ เอ้ยเป็นสาวมอเตอร์
สรุปอกหักแล้ว
อกหักเหรอ
อ่ะแล้วบอกมีปัญหาชีวิต
เฮ้ย
มีปัญหาเรื่องหัวใจ
อ๋อปัญหาส่วนตัวเฉยๆไม่ได้แบบ
เอ้
ปัญหาเรื่อง
แฟน
ย
ปัญหาเรื่องหัวใจ ใช่ไหมคลิปที่ออกอากาศวันนั้นที่ถ่ายต่ายว่าโดนยังมันบอกโดนแล้วแล้วมีปัญหากับแฟนเลยไงแล้วแฟนบอกอ้าวไอ้ซัดไหนบอกซิ
โอ้ย อ๋อ เด็กยังซิงอยู่ยังไม่เคย
ใช่ ตัวเรื่อง
ใช่แล้วว่า
สปอนเซนให้น้อง
เหรอ
น้องออมเขาได้รางวัลไป fan art ยอดเยี่ยม
แฟนอาจจะเยี่ยม
ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ นี่นะครับเซ็นกับมือนะครับ นี่
ถ้าอย่างนี้ก็คือแบบว่าถ้าเรา
แล้วไม่เหลือให้คนอื่นเขาเซ็นบ้างเหรอฮะ
อ้าวมึงไม่บอกอ่ะ
ทำไม
เจ็ดคนเลย
จะนึกว่ากูเซ็นคนเดียว
โอ้โหบัลเลอร์เลยแล้วคนอื่นก็ต้องตัวเล็กๆเซ็นให้นะครับ
ใช่ละ
ใช่
ชัวร์
ไม่แน่ใจ
สองด้าน
นี่นะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกคนต่อไปมาแล้วเดี๋ยวจะให้เซ็นทุกคนนะครับ ไปดูพวกข้างบนกัน เฮ้ย
โอ้ สวัสดีค่ะ
ทำมาเป็นฝันอ่อน อุ้ยเกงนี้ยังไม่ซักกูรู้
ซักแล้วค่ะ
เพิ่งได้มาเมื่อวานมาซักแล้วค่ะเลย
ซักแล้วค่ะ หนูดูคลิปพี่ไปสามรอบแล้วเลยรอบแต่เช้าหมด
ยังไม่ลงเลย
หนูแบบ วี ไอ พี ไง
เออ อุ้ย เวลาเที่ยงนี่ก็ลงแล้วนะครับ
ดูแบบ Exclusive ก่อน
อ้าวยังไม่ลงเหรอ
ยังไม่
อ้าวเวน
รอบปฐมทัศน์
อ่าวันนี้ถ่ายคลิปแบบชิวๆก็จะสามารถกินข้าวได้นะครับเพราะปกติแล้วผมจะกินข้าวตอนเที่ยงไม่ได้ ถ้าเกิดมีคลิปแบบว่าโอ้แต่โอ้แตนนะครับผมวันนี้จะไปกินข้าวหลุมกัน มันเปิดใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เซลล์อีกเหรอ
มันนอนมันอ้วนจนมันทับบ้านมันแล้ว
ไปดูดิ
มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวมันแน่นบ้านนะคะ บ้านไม่ได้แล้ว
อุ้ยเข้าบ้านไม่ได้แล้วมันตัวใหญ่ขึ้น
ตัวใหญ่มาก ไอ้จื้อยังตกใจเลยเมื่อคืนอ่ะ
นอด โอ้ยเฮียมันกลายเป็นงูเหลือมแบบเต็มตัวแล้วว่ะไอ้โนดมึงอ้วนเนี่ยน้ำลายเดี๋ยวรอบ้านใหม่ก่อนเดี๋ยวทำบ้านให้มาโนดแบบว่าสวยหรูนะครับเป็นป่าดงดิบกินข้าวกันยัง เรามากินแล้วใช่ไหมตายไปกินข้าวกันไหมข้าวหลุมนี่คือพี่ป้องฮาเร่แล้วเหรอป้องเหมือนโรบอคอปเลยว่ะ <laughs> Go ถ้าเกิดปิดอีกนะสัตว์ ต้มมาม่าแดกเลย เออ อ่าแล้วนี่คือร้านอาหารข้าวหลุมนะครับเอาอะไรดีนะ
มันเยอะอะเลือกไม่ถูกเนาะ
อืมโอ้มาวันนี้ครับเอาปลากับเนาะครับ ใช่ครับ
เอาไหม เอาอะไร
เอาเอาเอากะปิกะปิอุ้ยอันนี้อันนี้คือฟรีใช่ไหมอันนี้ฟรีใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ฟรี อันนี้ก็ฟรี
น้ำฟรีด้วยนี่แหละร้านพวกนี้แหละเขาเปิดมาให้แบบว่าคนที่แบบอยากกินของง่ายๆอย่างเงี้ยถูกๆเนี่ยเท่าไหร่อ่ะสี่สิบห้าบาทเนี่ยชิวๆได้น้ำฟรีกะปิฟรีผักเผือกหยิบตามสบายใจ
มาเร็ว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  เก่งมากเลยห้ามดื้อนะเข้าใจไหมแม่จะทำงานด้วยเนี่ยวันเนี้ยนี่คือเปที่คุณพ่อซื้อให้อัลฟาอัลฟามันก็ชอบนะเขาบอกว่า French Bulldog ชอบนอนเปนี้เฟิร์นก็สั่งข้าวมาด้วยขอบคุณค่ะทดาและนี่ก็คือของที่เฟิร์นสั่งมากินวันนี้ให้ทายว่าวันนี้เฟิร์นกินอะไรเดี๋ยวนี้เฟิร์นแบบกินข้าวผิดเวลาสองสามวันแล้วไม่ดีเลยอะเรามาเปิดข้าวกันทดาปังปิ้งโอ้ย no ไม่ใช่ของตัวเองแล้วก็อันนี้ <laughs> ไก่ทอดซอสเกาหลีน้องอยู่เฉยๆได้ไหมอันนี้ก็เป็นข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ดาวนั่นเองแล้วเข้าข้อก่อนได้ไหมถ้าอย่างนั้นอะโอเคไหมโอเคปะ <laughs> ยังจะมาหาวอีกนอนทั้งวัน ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
บุ๊กมึงกินข้าวเด็กอย่างไรเฮีย
อ่ะกลัวปวดท้องไงตอนเช้าๆอ่ะเออเราเป็นตากล้องไงถ้าสมมุติเราปวดท้องไม่มีใครถ่ายไงเราก็ต้อง
โอ้โห
save ตัวเอง save แบบงานไว้ด้วย
ยังจบหล่ออีกไอ้เฮีย แซวยังแม่งจบหล่ออีก นี่ก็เป็นข้าวหลุมนะครับผม feel แบบว่าเด็กนักเรียนมัธยมต้นนะครับผมสมัยก่อนนู้นสมัยนี้คงไม่มีแล้วมั้งสมัยก่อนนะกินกันอย่างนี้นะเพื่อนชอบเอาช้อนขูดขูดจานแล้วแบบเด็ดมากโอเคอิ่มแล้วเดี๋ยวกราฟิกกันดีกว่าโย เออพี่มีครับต้องการลายเซ็นนิดนึงครับผมให้กับน้องออมผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลหมอนใบนี้ไปด้วย
เสียงเป็นไรอะ ไม่พูดปกติไว้เฮีย
เป็นเป็นเป็นพิธีกร
อ๋อ รางวัลเป็นหมอนโอฮาน่า
ถูกต้อง
ที่เหลือใบสุดท้ายปะ
สุดท้าย น้องออมเป็นแฟนคลับเขาเรียกว่า big fan เราเลย
ที่น้องคนที่ทำทำเพจนั้นใช่ไหม
ทำเพจ ถูกต้องเซ็นให้เห็นกันไปเลยนะฮะอุตบอลเซ็นตัวเบลเลอร์เลย
ไม่แบ่งใครเลยนี่หว่าเรากะว่าตอนแรก
เออไม่นึกว่าติดคนเดียวตอนแรกบี้กะบี้กะบี้กะ
ชอบชอบ
เผลอไม่ได้แอบบี้ตลอด
ไม่ว่ามันคันขนาดนั้นเหรอหรือว่าไง
ชอบพี่บี้ใช่ไหม
ชอบชอบชอบพี่พี่
เรียบร้อย
อ่าสวยงามอ่ะปกป้อง
เราเรียนต่อ
ขอลายเซ็นพี่ครับ
ได้ครับผม
พี่พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ปกป้องไง
ครับผมงานเต้นเต้นเลยครับพี่โปครับ
โอ้พี่ไอไอรุ่นน้องอ่ะโอ้
พี่โปครับ พี่โปครับเด็กคนอื่นเขามาเขาเต้นได้หมดครับ
โหพี่โอ้
สามสี่พี่โปพร้อม
ให้โปพร้อม
พี่โปพร้อม
ฮิปโปพร้อม
สามสี่
ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 โอ้พี่เขิน
ครับโอเคครับพี่บอลครับปรึกษาได้นะครับมีอะไร
ขอบคุณครับขอบ ครับผมชื่ออาร์มครับพี่ครับผมมาเรียนปีหนึ่งครับเรียนอยู่คณะมัลติมีเดียครับผม
ครับผม ครับผมมีอะไรช่วยเหลือกันครับ
sec สองครับพี่ครับครับพี่อันนี้พี่เรียนปีอะไรนะครับ
พี่น้องกันพี่น้องกัน ไม่ได้เรียนแล้วผม
ไม่เรียนอ้าวคุณมาดูเดินถ่ายเฉยนะ
นั่งกินข้าวร้านป้าเนี่ย
อ่าน้องออมนี่นะครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนี่กว่าพี่ได้ลายเซ็นมามันยากลำบากนะ
เหลืออีกสองเหลืออีกสอง
โอเคเดี๋ยวรอมันมากันพี่พี่สวัสดีครับ
ครับ
จะเรียกว่าอะไร
พี่ครับพี่ครับ
พี่พี่ เฮ้ยพี่พี่อะ พี่โอ๊ตครับขอลายเซ็นหน่อยครับพี่ผมหาพี่มาทั้งวันเลยครับพี่พี่เชิญครับครับผมผมมัลติมีเดียครับชื่ออาร์มปีหนึ่งครับพี่ เห็นไหมพี่อุ้ยเขาใจดีกว่าพี่ปกป้องอีกพี่ปกป้องให้ผมเต้นอ่ะ
ไม่มาดูว่ามีของใครบ้างเราทำอะไรบ้างยัง
อ๋อมีมีเต้นของพี่ปกป้องครับเต้นฮิปโปครับ
เหรอนั้นง่ายๆมันง่ายไปอ่ะ
อ๋อยังไง
เออเพื่อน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 ๆก็เขาเต้นกันหมดใช่ไหม
สงสารผมเฮ้ยพี่โอ้อายอายเขา
อายเหรอ
เล่นใหม่ด้วย
เอาเอาง่ายๆแล้วกันวิ่งรอบสบอนสักสิบรอบไป
โอ้โหโอ้โหพี่สั่งอย่างนี้
เนี่ยไอ้เหี้ย รอบเดียวพอแล้ววะ
สอง
รอบเดียวพอไอ้
พี่พี่อุ้ยเขาสั่งมาพี่รอ
รอบเดียวพอ
ห้ารอบห้ารอบพอ
เหรอ
มันไม่มันรำคาญอ่ะ
ห้าครับพี่
มันไม่เหนื่อยแล้วมันสนุกแล้วแหละ
ห้าแล้วห้าแล้ว
โอ้ครับพี่ที่ทางเขาครับผมพี่ทางพี่วางด้วยวันนั้นมาวางผมแบบผมโมโหเลยอะมอบแล้วเนี่ยฟันเหลืองๆอะเขาเห็นไกลๆอะ
แล้วเขายิ้มไหม
ตูมเขาเขาคานหลังยิ้มผมดูผมเห็นอยู่
เฮ้ยเขาพัฒนาแล้ว
เขาตู้มฝั่งตูมผมอย่างเงี้ยจะสั่งผมขบเฟืองด้วยเออแต่แต่เขาขบ
เฟืองด้วยเหรอ
เขาขบปากกันเองตาแตกซะก่อนอันนี้ลายเซ็นพี่อู๊ดนะครับอันนี้คือน้องคนชื่อออมได้คนนี้เขาเปิดเพจ
อ๋อในในใน
โอหน้าแฟนใช่
ในกลุ่ม
ออมนี่คือแบบว่าแฟนคลับของเราทุกคน
โอ้มีโคตรเยอะ
ล่าสุด
โคตรเยอะ
มีคนเอาเสื้ออีสานเขียวและลายเซ็นโอฮาน่าไปขายปั๊บหนึ่งน้องออมซัดเลย
โอ้โห
ซี เอฟ ค่ะ
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วคงที่คนจะได้ไป
ใช่
พี่บิ๊กกับพี่พี่เขาขอ
ลายเซ็นไง
ขอลายเซ็นหน่อยครับอ๋อนี่เห็นไหมง่ายเลยเห็นไหม
ดี
พี่คนนี้
ไม่ไม่ให้น้องทำอะไรหน่อยเหรอ
พี่คนนี้เขาง่าย
แบบว่าเอาหัวทิ่มแล้วก็หมุนให้พี่ดู
พี่บอยเหรอ
ใช่ใช่ต้องดูบีบอยเนี่ยน่าทำได้
โอ้โห
เฮ้ยพี่ทานช่วยช่วยช่วยน้องจับเลย
เฮ้ยได้ว่ะ
ได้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 
เฮ้ยทำได้ทำได้ว่ะ
โอเคอะ
ไอ้ยูนเกือบคิ้วแตกอีกรอบไอ้สัส
กูเกือบเย็บอีกข้าง
เฮ้ยหักหักแล้วล่ะ ไอ้น้องไหวปะเนี่ยโรงพยาบาลเปล่า
แย่แล้วนะน้องแย่ไม่สนใจเลยเสร็จแล้วนะ
เจ็บจริง
เขายังปึกไอ้เหี้ย
ลงปูนเนี่ยลงกระเบื้องเนี่ย
อ่ะ
เหลืออีกหนึ่ง
เออจริง
เอาแล้วเนี่ยเอาแล้ว
ไม่แล้วไม่ใช้เสียงถ่ายเลย
ไม่ แบบถ่ายใน TikTok เลยดิ
TikTok อ่ะ
อ๋อ พอพอครบทุกคนปุ๊บเราท่อนสุดท้ายมัน
ตอนท้ายใส่
มันจะแรงขึ้นแบบ
ตอนท้ายใส่มั่วไปเลย
พร้อมครับสามสองหนึ่ง เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
จะหลุดกับพี่ซาบอนนะ
เอาเลย
โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เก่าเวลาเดิม ทำข้าวให้อัลฟากันนะคะ บุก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 เพิ่นก็ไม่เคยลองกินอาหารหมาขนมหมาเหมือนกันนะหิวยัง นี่ โอ้โห รู้ดีไม่ต้องบอก เน่เน่ ใช่ นั่ง นั่งคอย ขอมือหน่อย โอ้ย ยัง มันกวนตีนปะวะ เออ
มาโอเคครับผมและถึงเวลาที่เริ่มถ่ายคลิปกันแล้วนะครับผมวันนี้วันนี้ถ่ายที่ออฟฟิศนะฮะ
เฮ้ยนักข่าวเหรอเดี๋ยวพี่เป็นผู้กำกับเหรอ
เฮ้ยนักข่าวอ่ะวันนี้
ผมอยากอยู่ ohana มานานแล้วพี่
ผู้กำกับผู้กำกับ
ผมไว้ผมมาสองปีเพื่อจะอยู่ ohana พี่
อ๋อ
เห็นพี่พี่ผมยาวผมอยากผมยาวเลย
ไว้ผมได้นะ
มึงไม่เอาเสื้อเมื่อวานมาใส่ไว้ที่เป็นกระสือเลย ผมกระสือเลยเฮ้ยนักข่าวโอเคโอเคไม่ให้เห็นเยอะไม่เห็นเยอะเดี๋ยวถ่ายคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโย
นี่ก็คือ การรอคอยพี่อาร์มถ่ายคลิปของวันนี้นะครับ ว่าจะให้น้องๆเข้ามาอยู่ในนี้นะฮะ แต่เราจะไม่บอกว่าเป็นคลิปอะไรแล้วเราก็จะมาแอบดูคนคนนี้เล่นเกมนะของจื้อนะฮะ เล่นเกมอะไรครับ
เอส เอฟ เป็นเกมคลาสสิกมากๆที่เล่นตั้งแต่สมัยป หก
จื้อก็คือเล่นเกมแบบเนี้ยแบบบ่อยเกินไปอะหันมากี่ครั้งก็คือถ้ามันเบื่อหรือมันอะไรมันก็จะเล่น
มันเป็นเกมที่คลาสสิกมากเล่นตั้งแต่เด็กๆพอได้กลับมาเล่นแล้วมันก็เออรู้สึกดีรู้สึกแบบว่าย้อนวัยดี
ในช่อง AO ก็มีคนคอมเมนต์แบบเวลาพี่อาร์มมาถ่ายในห้องนี้ใช่ปะโฟกัสแต่พี่จื้อเล่นเกมอะไรเงี้ย
เออ จริงเหรอ
จริงก่อนหน้านี้เล่นเกมอะไรนะที่เป็นเหมือนยิงยิงอีกเกมหนึ่งอะ
เออ Valorant
พี่จื้อเขาก็จะเปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆนะคะเขาก็เคยมียุคของโยกังอยู่ช่วงนึง
ใช่อยู่กลางก็กลับไปเล่น
เด็กร้านเกมนะฮะ
ตอนเด็กเคยไปจับนมกระเทย
จริงเหรอ
เป็นฝ่ายจับนม
ทำไมจะไปจับนมเขาล่ะ
มันจะมีแบบแม่ๆไปที่เป็นกระเทยเล่น Camfrog อยู่ในร้านเกม
อ๋อ
เขาจะจ้างเราทีละห้าสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ย
ให้จับนมยังไง
แบบว่าไปจับนมนี่เป็นกล้องใช่ไหม
ใช่
กูก็ยืนข้างหลังแล้วก็ขยุมนมกระเทยใส่กล้อง
<laughs> เขาจ้าง
ใช่เขาจ้าง ว่าเหมือนอ่อยอ่ะเหมือนยั่ว
อ๋อ
เออกูจะได้ตังค์มาเล่นเกม
ในยุคนั้น
ใช่ใช่ถ่ายซะนานเลยพี่อามตัดลงมาเนี่ย
<laughs> ให้พี่อาร์มไปตัดเอาเองถ้าอยากตัดอะไรก็ตัด
<laughs> ถ่ายซะเยอะใช่
เย้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ต้องอาบน้ำอาบท่ากันเลยทีเดียวเชียวแหละตะกงตะกล้องก็ถอดเสื้อผงเสื้อผ้ากันเรียบร้อยนะครับผมอาจจะมองว่าพวกเราเหมือนบาร์เกย์กัน แต่ก็ไม่ใช่นะครับผมเป็นการถ่ายคลิปของหัวหน้าเฉยๆนะครับช่วงต่อไปก็อาจจะเป็นการพักผ่อนหย่อนใจในการที่เหนื่อยกันมาแล้วนะครับผมก็จะมานั่งพักกันในห้อง เอ โอ เค เจ นะครับผมเออพี่ดิวครับพอดีต้องขอลายเซ็นพี่ครับพอดีพี่พี่
คานมาคานคานมาคาน
ดูดิพี่ป้อง
ครับอันนี้เขาเป็นประธานรุ่นครับ
ขอโทษ
ประธานรุ่น คาน
โอเค
ไม่รับต้องคาน
โอเคครับพี่ครับแป๊บนึงนะครับโหมีแต่คนใจร้ายกว่าได้ลายเซ็นใครแต่ละคน อ่ะนี่ครับขอบคุณมากครับ
กูกับพื้นหมดแล้วหมอน
น้องออมบอกว่าไม่เอาได้เฮีย
ก็ก่อนจะเซ็นก็
อ๋อผมผมชื่ออาร์มนะพี่ผมเรียนมันติครับ
อ๋ออามันติอามันติเพิ่งเข้ามาใหม่เลย
เพิ่งเข้าครับ
พี่ใจดีไม่มีอะไรหรอก
ครับพี่ครับพี่
ไปซื้อ เอ็ม ร้อยพี่หน่อย
เอ็มร้อยหรอ แต่พี่ซุ้มอยู่ตรงแถวหน้าอาคารหก
เออเดี๋ยวเซ็นเสร็จแล้วไปซื้อมาให้หน่อยนะ
ได้ได้
ให้เขาให้เขาเรียกชื่อรุ่นเราให้ครบไหมล่ะ
โอ้ย
มีใครบ้าง
เจ็ดคนน่ะเหรอ ตายแล้วผมก็จำไม่ค่อยจะได้พี่พี่บีพี่พี่พี่ บิ๊กพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
หนึ่งคนละ
พี่บิ๊ก
ห้ามดูห้ามดูห้ามดู
ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้จำชื่อเลยพี่พี่พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรนะครับ พี่ปกป้อง
น้องก็จำได้
พี่ปกป้องพี่เดเดเมีย
เด
เด
พี่เขาไม่เซ็นให้นะ
เดเมีย
พี่เขาไม่เซ็นให้นะ
มีนเดมีนเดมีนครับพี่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  ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
หมูอ่ะหมูหมูหมูเหมือนหมู
พี่พี่คอกพี่คอก
โอ้โหหนักเลย
หมูร้องไงเป็นออกออกเป็นภาษา
เหี้ยหมูเด็ก
พี่อู๊ด
เออ
พี่อู๊ด
ครับผมแล้วก็แล้วก็คุณพี่อาร์มเนี่ยผมจำจำได้แม่นที่สุดละ
พี่อาร์มคล่องเลย
ครับผมแล้วก็พี่ดิวเนี่ยแหละครับ
drop ไปแล้วพี่อาร์มอ่ะ
ครับ
เออไม่เรียนแล้ว
คนเด็กเหี้ย
เออเด็กเหี้ยไปหน่อย
ของกูอ่ะจะเป็นแบบวาดรูป
วาดรูปดิว
เป็นประธานรุ่นศิลปกรรมครับ
อ๋อ
ใช่
เรียนเรียนปีอะไรปีอะไรแล้วครับเนี่ย
ปีหกปีเจ็ดแล้ว
ปีหกแล้วเหรอครับ
เขาเป็นประธานมาหลายปีอยู่อ่ะ
โอ้โหเรียนไม่จบสักทีโอเคขอบคุณมากครับพี่พี่ดิวนะครับผมเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับครบแล้วนะครับน้องออมครับพี่ให้ทุกคนเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นการเปิดท้ายของจักรแหลนนะครับผมร้านจักรแหลนไปรับมามึงรับมาจากคนตายก่อนไม่รู้
เอาเอาสีนี้หยุด
เฮ้ยมึงอย่าพึ่งดิ มึงอย่าพึ่งดิ
ตาไว้มันก็ต้องได้ดิ
เขายังไม่ได้รื้อเลย
เว้ยอันนี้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  เข้มเข้มไปก่อนเข้มเข้มไปก่อน หุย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 
แดงก็ได้แดงก็ได้
หุยไม่หุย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 
อะไรวะมีอะไรพี่พี่
ยังไม่ได้ซักยังไม่ได้ซักแต่เลือกจองไว้ได้
น่าหนุกอ่ะ
ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวเท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบบาทเดี๋ยวหนูไปคัด
อันนี้ไซส์ไซส์
ตัวแปดสิบบาทเหรอ
แปดสิบบาทนี่เหรอ
จริงเหรอแล้วกูซื้อเท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบบาท
เฮ้ยแล้วขายออนไลน์ปะเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบบาท
ค่าส่งเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
อุ้ยเป็นเท่าไหร่วะ
แปดสิบบาท
โอเคครับผมได้มาแล้วสองตัวเดี๋ยวเอาไปใส่กันกูซื้อ เอช เอ็ม มาอย่างนี้เลยเนี่ยเจ็ดร้อย
นี่เหี้ยพันกว่า เอช เอ็ม นะ
อ่ะพี่อันนี้ทุยทุยทุย
ไม่ออก
นี่
ดึงสโล
อย่าเล่นมั่งอ่ะ
อยากเท่อยากเท่
พอรู้ว่ามันง่ายอะ ดึงได้ไหม
เย้
เออ ไม่คงไม่เป็นไหมเนี่ยไม่เท่ว่ะ
มันมีฟอร์มอยู่พี่มีฟอร์มของมันอยู่ คือฟอร์มบูมันเล่นง่ายไง one
two
มัน
มันตรงอะมันตรง
เออมัน
พอดีผมได้ไปซื้อเก้าอี้ตัวหนึงครับผมเป็นเก้าอี้ผู้กำกับจีน AO เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้น้องๆดูกัน Thank you
ตัวอะไรตัวละพัน เฮ้ยมันงานไม้นี่หว่า
ไม้ไม่ทำ
ว้าว
เย้
สวยนะ
คัด นี่ก็ได้เนี่ยถ้าไม่จะคัดอ่ะ ก็ได้เนี่ยเนี่ยกันครับ
ไงสวย
อาโก
โอ เอ็ม จี Oh my god Oh my god Oh baby
หมู่บ้านผมไปตกปลาตัวใหญ่ มันใหญ่มากมาย Oh my god
Oh my god ไปตรงป่าไปตรงป่าไปตรงป่าชายเบ็ดชิงลิว
เบ็ดชิงลิวเบ็ดชิงลิวตกปลา Oh my god
โอ เอ็ม จี Oh my god
ได้ปลากระพง
บงบง
ได้ปลากระพง
บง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 
Oh my god
โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี Oh my god ปลากระพง
ปลากระพง
เบ็ดชิงลิว
เบ็ดชิงลิว
หลอกเบ็ดหลอกเบ็ดแบดแบดแบ
เบ็ดชิงลิวเบ็ดชิงลิว
หลอกแบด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 
เบ็ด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 
ใส่เหยื่อยังไง ใส่ลำเข้าไป
เหยื่อธรรมดาหรือเหยื่อปลอม
ยึดปอมไม่มีตังซื้อ ใช้เหยื่อธรรมดา
เหยื่อธรรมดา
ใช้ขนมปัง
ขนมปัง
แล้วก็นมแมวนมแมวนมแมวใส่เข้าขนมปัง
โอ้ my god
โอ เอ็ม จี
ปลาไม่กินเบ็ด
ไม่กินเบ็ด
จะทำยังไงปลาก็ไม่กินเบ็ด
ก็บอบอมีปลา บอมีปลา
บ่มีปลาบ่มีปลา
ไม่มีปลา
ไม่มีปลา
ในบ่อนี้
โอ้โอ้โอ้
บ่มีปลาไม่มีปลาบ่มีปลาไม่มีปลาใช่เบ็ดอะไรก็ปลาไม่กิน
เปลี่ยนบ่อ เราต้องเปลี่ยนบ่อ เพื่อจะไปตกปลา
เย้ตกปลา เปลี่ยนจากตกปลาได้ไหมได้ไหม ไปตกกุ้ง ตกกุ้ง ตกกุ้ง
ตกกุ้ง ต้องมีบ่อ
ไม่ใช่นมปังไม่ใช่เหยื่อปลอมใช่หัวใจไก่
หัวใจไก่ เราต้องสับเป็นชิ้นเล็กๆเอาหัวใจไก่ไปตกกุ้ง
ตกกุ้ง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  โอ้โอ้ได้มากี่โลก็ต้องแทง
แทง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 
เอาไปชั่งน้ำหนักยัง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 ตกไม่ได้สักลูก
โอ้ my god ตกกุ้งไม่ได้
ตกกุ้งไม่ได้ตกปลาไม่ได้
ขึ้นเรือไปตกหมึก
ที่ไหน เราน้องเอ๋ย
ไปตกหมึก ที่เกาะล้าน
กูว่าแล้ว ก็แวะข้างทางหาพี่กิดสักหน่อย
สวัสดีครับพี่กิต สวัสดีครับผมจะมาตกหมึก
ได้เลยน้องบ่าวได้เลยน้องบ่าวหนาวหนาวช่วงนี้มันค่อนข้างหนาว ตกหมึกค่อนข้างจะหนาว
จะหนาวจะหนาว
โอ้
ไม่มีหมึกอีกแล้วกุ้งก็ไม่มีปลาก็ไม่มีหมึกก็ไม่มี เราจะทำยังไงดีนะพี่อาร์ม
โอ เอ็ม จี Oh my god Oh my god เดินลานตาลาลาลานต้องไปต้องไป ตาลา
ไปตลาดไปตลาด
ไปตลาด ไปซื้อหมึก ไปซื้อกุ้ง ไปซื้อปลา
ไปซื้อหมูเบาหมูมือกุ้งเอามาเอามาหุงตุนตุนต้มหนึ่ง
ตุ้งตุ้งต้มหนึ่ง โอ้ ชาวฟาดฟาดผักเย็นฟาดฟาดผัก
เย้ ยายกินน้ำยาน้ำลายยายละย้อย
โบราณในวี
โอ้ยโคตร
โอ้ยจบวันนี้เลย เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับชื่อเพลงว่าตกปลาไม่มีตกกุ้งไม่มีตกหมึกไม่มี
ครับโอ้ my god
โอ จี ลงเล็บ
เฮ้ยพี่ร้องกันไปเกือบหกนาทีอ่ะ โคตรนาน
เฮ้ยเล่นยางกันแล้วเหรอเนี่ยมาดูน้อยนามาดูน้อยนาครับผมน้อยนาน้อยนาดูเลยน้อยนานี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
อันนี้อันนี้กด
อ่าหนึ่งสองสาม เฮ้ยเอามือช่วยได้ด้วยเหรอ เอามือช่วยด้วยเหรอ
อันนี้ห้ามโดน
โดนได้
เฮ้ยเหยียบยางยาม
สูงกว่าหัวพี่อาร์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืดออกเดี๋ยวโดนเตะ โอ้โหยังไง
เออมาดิมาดิให้คนเข้าดูดิ
ต้องใช้ท่าแบบว่า
เอาดิเอาดิ
ทายากด้วยเหรอต้องทายากด้วย
กินองุ่น
คืออะไรวะ
อะไร อะไรกินองุ่น มีด้วยเหรอมาโรงเรียนไหนเนี่ย
อย่างงี้
ใส่เสื้อนี่ไง
นี่
เหรอ
เออลูกท่านี้ งงกันดิท่าไม่ได้ยังไง งงกันดิ
อุ้ยแล้วตอนนี้ครับผมบุ๊กจัดมาให้ครับเอแคร์หวานกรุบ
หวานกรุบ
เดี๋ยวเราได้จะมาสี่
ก็น่าจะมาสี่เลย
เยอะไปเลยพี่ใหญ่
โคตรซิ่งเลยพี่ใหญ่
เอออุ้ยอุ้ยอยากชิมอ่ะอันนี้คือยี่ห้อที่เขาแบบว่าดังๆกันเหรอ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังนิยมกันอยู่นิยมในในโซเชียลมีเดีย
เอ้ยมาลองกันหน่อย
เอาแบบขัดใจเลยปะ
หวานกรุบพี่ใหญ่โอ้ยทำไมหน้ากูสว่างอย่างเงี้ยมันเหมือนพระเจ้าเลยว่ะกูเดินในกล้องเหมือนพระเจ้าเลย เอาหลบเดี๋ยวให้หน่อย อืมหวานกรุบพี่ใหญ่เอาดิหวานกรุบป่ะพี่ใหญ่
อืมหน้ามันตูดอ่ะ อร่อย
อืมยอดไปพี่ใหญ่ มาจากมาสี่
เฮ้ยหวานกรุบ
กล้องหมู อะไร มาตอนนี้ก็เป็นเวลาอันแสนจะดึกดื่นมากๆแล้วนะคะประมาณสามทุ่มละชิมอยชิมอยชิมอยแล้วฟนก็นั่ง ทำบัญชีนะคะแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนี่โอเคไม่มีอะไรแล้ววันวันหนึ่งหมดไปอีกหนึ่งวัน
โยโอเควันนี้เผลอหลับไปยาวเลยนะครับผมดูดิฟ้ามืดตึบเลยโอเคขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผม เจอที่บ้านโยเออโอเคครับผมถึงบ้านแล้วกินกำลังกินมาม่ากันอยู่
ใช่ในตอนเที่ยงคืน
โอเคครับผมช่วงท้ายคลิปนะครับผมแฮชแท็กสุดปอกครับผมอยากเพ้นอะไรอยากพิมพ์อะไรเม้นมาได้เลยนะครับผมขอบคุณมากให้ดูจบคลิปนี้นะครับสำหรับนี้โอขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เบล